สวัสดีครับ เคยเป็นกันไหมครับ งานเยอะไม่มีเวลาแถมยังชอบผัดออกไปเรื่อยๆ ยิ่งเป็นงานที่ไม่อยากทำก็ดองกันไปยาวๆสิครับ report ก็ยังไม่ได้เริ่ม สไลด์ยังไม่ได้ทำ โปรเจกต์ใหญ่ก็น่าท้อใจจนไม่รู้จะเริ่มตรงไหน นี่แหละครับคือกบที่เราจะพูดถึงในวันนี้ ไบรอัน เทรซี่ นักเขียนชื่อดังเขาเปรียบว่างานที่เรามักผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยคือกบ และเขาก็บอกว่าถ้ามีกบที่คุณต้องกินอยู่ยังไงคุณก็ต้องกินมันก่อนเป็นอันดับแรก หรือพูดง่ายๆก็คือ จัดการกับงานที่ยากที่สุดก่อน งานอื่นๆก็จะง่ายขึ้นเอง และคลิปนี้ผมจะพาคุณไปดูกับ 6 กลยุทธ์ ที่จะช่วยให้คุณกลืนกบได้ง่ายขึ้น จัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ และเลิกผัดวันได้สักที กลยุทธ์ที่ 1 เตรียมโต๊ะให้พร้อม หรือก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเริ่มงาน เหมือนเวลาเราจะทำกับข้าวครับ ถ้าของไม่ครบ ไม่จัดเตรียมให้พร้อม ทุกอย่างมันก็จะช้าไปหมด วิธีง่ายๆก็คือตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เช่น วันนี้จะปั่นรายงานการตลาดให้เสร็จ จากนั้นเขียนลงแอป หรือสมุดโน้ตกำหนดเส้นตาย แล้วแยกงานออกมาเป็นข้อๆ พอเราเห็นภาพรวมชัดเจน เราก็จะรู้แล้วว่าจะเริ่มจากตรงไหน เหมือนเวลาจะออกบ้านแล้วมี Google Map ช่วยบอกทาง หลายคนอาจคิดว่าการเตรียมตัวคือการเสียเวลา แต่จริงๆ แล้วมันคือการประหยัดเวลาในระยะยาว และพอเราเริ่มลงมือได้เร็วขึ้น วันนั้นจะกลายเป็นวันที่มีพลังมากขึ้นทันที กลยุทธ์ที่ 2 ใช้หลักการ 80-20 หรือก็คือหลัก Pareto ฟังดูเหมือนสูตรคณิตศาสตร์นะครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือแนวคิดที่ว่า 20% ของสิ่งที่คุณทำจะให้ผลลัพธ์ถึง 80% เช่น ร้านอาหารบางร้านมีเมนูเด็ดไม่กี่อย่างก็ทำเงินให้เป็นรายได้เกือบทั้งหมดได้ ในงานของเราก็เหมือนกัน ลองถามตัวเองดูว่างานไหนสำคัญที่สุด งานไหนที่หัวหน้าให้ความสำคัญ นั่นแหละครับคือกบที่ควรจัดการก่อน ถึงจะยาก แต่มันคือสิ่งที่จะพาเราไปข้างหน้า กลยุทธ์ที่ 3 คิดถึงผลที่จะตามมา ต่อมาคือ ลองคิดถึงผลที่จะตามมาถ้าคุณไม่ทำงานนั้น คนเฒ่าคนแก่มักพูดว่า ช้าๆได้พร้าเล่มงาม แต่บางครั้งความช้านี่แหละที่ทำให้เราพลาดโอกาส ลองถามตัวเองว่า ถ้าไม่ส่งงานจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่เตรียมตัวนำเสนอจะเสียความน่าเชื่อถือไหม หรือถ้าผัดเรื่องสุขภาพออกไป เลื่อนการออกกำลังกายไปเรื่อยๆ สุดท้ายคุณจะเสียอะไรในระยะยาว เหมือนช่วงสงกรานต์ ถ้าไม่รีบจองตั๋ว หรือวางแผนกลับบ้านดีๆ ก็อดกลับบ้านเลยนะครับ กลยุทธ์ที่ 4 ทำงานแบบโฟกัส กลยุทธ์นี้สำคัญมาก คือโฟกัสให้ถูกจุด ด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่พัฒนามากขึ้น ทำให้คนเราใช้มือถือเฉลี่ยวันละ 5 ชั่วโมง แล้วเราจะโฟกัสกับงานได้ยังไง วิธีง่ายๆเลยครับ ปิดแจ้งเตือน อาจบอกคนรอบตัวว่าตอนนี้คุณขอเวลาส่วนตัวหน่อย ถ้าอยู่บ้านก็หามุมเงียบๆที่ไม่ถูกรบกวน แล้วใช้เทคนิค Pomodoro ทำงาน 25 นาที พัก 5 นาที แค่จัดสภาพแวดล้อมให้ดี สมาธิของคุณก็จะกลับมาแล้ว กลยุทธ์ที่ 5 รู้จักช่วงเวลาทองของคุณ กลยุทธ์นี้สำคัญมากครับ เพราะมันคือการใช้พลังงานให้คุ้ม เราเรียกช่วงเวลาที่เราทำงานได้ดีว่าช่วงเวลาทอง หรือ peak performance time ซึ่งแต่ละคนมีช่วงเวลานี้ไม่เหมือนกัน บางคนทำงานเก่งตอนเช้า บางคนตอนบ่าย หรือบางคนคึกสุดๆตอนดึก มีงานวิจัยเกี่ยวกับโครโนไทป์ที่แบ่งคนออกเป็น 2 ลักษณะใหญ่ๆ คือ 1. นกเช้า คนกลุ่มนี้จะตื่นเช้าได้โดยไม่ต้องพึ่งนาฬิกาปลุก สมองแล่น พลังเยอะตั้งแต่ฟ้าสาง ช่วงเวลาทองก็คือ 7 โมงเช้าจนถึง 11 โมง นกฮูก กลุ่มนี้ตื่นเช้าไม่ค่อยไหวครับ แต่พอถึงบ่ายหรือเย็นจะสดชื่นและมีพลังขึ้นมาทันที บางคนสมองจะแล่นช่วง 3 ทุ่มยันเที่ยงคืนเลยด้วยซ้ำ ช่วงเวลาทองก็คือบ่าย 2จนถึง 6 โมงเย็น หรือช่วง 2 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นคนประเภทไหน ง่ายมากครับ ลองสังเกตตัวเองใน 3 วันทำงานติดกันว่า คุณมีสมาธิคิดงานออกช่วงไหน ตอนไหนที่ทำงานยากและรู้สึกไม่ฝืน และช่วงไหนที่คุณมักจะเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ พอรู้แล้วให้ลองจัดตารางชีวิตให้เหมาะสม เช่น ถ้าคุณเป็นคนนกฮูก คุณอาจเลือกประชุมหรืองานเบาๆไว้ช่วงเช้า แล้วงานคิดงานหนักไว้ช่วงดึก หรือถ้าคุณเป็นนกเช้า ลองตื่นเร็วขึ้นประมาณ 30-60 นาที แล้วเคลียร์กบตั้งแต่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ช่วงเวลาทองของคุณ ถ้าเอามาใช้กับงานที่มีคุณค่าที่สุด จะช่วยให้ทุกนาทีทรงพลังขึ้นเยอะ กลยุทธ์ที่ 6 แบ่งงานใหญ่เป็นงานย่อย เคยเจองานที่เห็นแค่ชื่อแล้วเหนื่อยไหมครับ แบบว่าทำโปรเจกต์เสนอแผนกลยุทธ์ทั้งไตรมาส ฟังแล้วก็อยากจะปิดโน้ตบุ๊กหนีเลยใช่ไหมครับ วิธีรับมือก็คือ หั่นมันให้เล็กลง คิดซะว่างานใหญ่ก็เหมือนกับการสร้างตึกนะครับ ไม่ใช่ตึกนี้ คุณต้องเริ่มจากรากฐานก่อน ไม่ใช่เอาหลังคามาแปะเลย หรือใช้วัสดุแบบไม่มีคุณภาพ สมมุติคุณต้องทำ present โปรเจกต์ใหม่ แทนที่จะเขียนไว้ว่าทำสไลด์ present ลองแตกมันออกมาเป็น หาข้อมูลคู่แข่ง1ชั่วโมง สรุปจุดแข็งจุดอ่อนของสินค้าเรา เขียนโครงสร้างสไลด์คร่าวๆ สร้างดีไซน์สไลด์ ฝึกพูดหน้ากระจก2รอบ แล้วจัดแต่ละงานให้พอดีในช่วงเวลา 15-60 นาที แบบนี้พอเสร็จทีละขั้น จะรู้สึกคืบหน้าและมีแรงผลักดันต่อเนื่อง การเห็นความคืบหน้าเล็กๆนี่แหละครับ คือแรงใจที่ดีที่สุดในการทำงานใหญ่ให้สำเร็จ สรุปเลยนะครับ ถ้าคุณอยากจัดการเวลาให้ดีขึ้น อย่าลืมกินกบตัวนั้นซะ จัดการกับงานที่ยากก่อน งานสำคัญที่สุดก่อน แค่คุณทำสิ่งสำคัญให้เสร็จ วันนั้นจะเบาขึ้นเยอะเลย หวังว่าเทคนิคนี้จะช่วยให้คุณมีวันที่มี productive มากขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ไว้หน่อยว่า คุณอยากให้เราทำคลิปเรื่องอะไรต่อไป ขอบคุณที่รับชม